สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแทนพารวยนะครับ อันนี้ช่างจะมาไล่ทองแดง ทองแดง ขาด2เส้นครับผม น่าจะเป็นเกียร์3แล้วก็เกียร์1ครับ ส่วนเกียร์2นี่ ไม่ได้หลุดไม่ได้ขาด จะหาเส้นทองแดง2เส้นได้ยังไง ก็มาชมกันนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นทำคลิปเพื่อคลิปต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน วันนี้มาดูทองแดงหาทองแดงกันนะครับว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมเคลียร์หาแล้วเห็นอยู่เส้นหนึ่งและอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาติดตามกันครับผม เราต้องใช้ใบคัตเตอร์ครับผม เราต้องใช้ใบคัตเตอร์ ในการเขี่ย หาเส้นทองแดงครับ เขี่ยไปเรื่อยๆครับผม เขี่ยไปเรื่อยๆน่าจะเจอครับ ก็จะยากหน่อย นะครับ ก็จะยากหน่อยนะครับเนาะ เพราะเส้นทองแดงมันเล็กครับ ถ้าเขี่ยเจอนี่ก็ ต่อได้เลยครับผม ดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายครับ จะพลิกดู ตรงไหนกันแน่ นี่น่าจะอยู่ทางนี้เนาะ น่าจะไปทางนี้ น่าจะอยู่ร่องนี้ครับน่าจะอยู่ร่องนี้ ร่องนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องงัดตรงนี้ออกมาทางนี้ เราอาจจะเห็นเส้นทองแดงครับ ที่มันหลุดมันขาดอยู่ ครับผม สักแป๊บหนึ่งนะผมจะงัดนะครับ ต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวเส้นทองแดงจะหลุด น่าจะเจอแล้วครับเนี่ยท่านผู้ชม ผมเจอแล้วครับเนี่ย เส้นทองแดงครับเนี่ย เจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้เองครับ เราต้องผลักตรงนี้ดันไปตรงนู้นครับ เพื่อจะได้เอาเส้นทองแดงดึงออกมา แล้วมาต่อได้นะครับ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นเกียร์ไหนนะครับ เราต้องสับขั้วเอาครับผม รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมงัดก่อนนะครับ ต้องใช้ไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนปากยาวครับผม ในการงัดครับ เนี่ย ไขควงแบนครับผม ไขควงแบนปากยาวในการงัดทองแดง เพื่อจะเอาทองแดงดึงออกมา เพื่อจะต่อครับผม สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมกำลังงัดอยู่ครับ แต่ว่าเราต้องตัดเส้นตรงนี้เพื่อจะงัดให้งัดได้ เราตัดเส้นตรงนี้ออก แล้วเราทำการตัดปุ๊บ เราค่อยดึงออกทีละเส้นทีละเส้น แล้วค่อยงัดออกไปทางนี้ครับ เราจะค่อยดึงทองแดงออกมาได้ ทองแดงอยู่ตรงนี้ครับ ครับผม มาติดตามกันต่อไปนะครับ ในการตัดเราต้องใช้คัตเตอร์ค่อยๆแงะครับ ตัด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 แล้วค่อยๆดึงออกทีละเส้นนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังเขี่ยเขี่ยค่อยๆเขี่ย ไม่เดี๋ยวมันจะโดนเส้นทองแดงหลุดขาดครับผม เขี่ย ตัด ตัดเสร็จแล้วเอาปลายคัตเตอร์เขี่ย เอาปลายคัตเตอร์เขี่ยแล้วหลุดออกมา เราต้องใช้กรรไกรตัดออกทีละเส้นทีละเส้น ระวังอย่าให้โดนทองแดงครับ โอเคครับผม ทีนี้เรามาทำการงัด ทองแดงที่เราเจออยู่ตรงนี้ครับ เรามาทำการงัด ทองแดงที่เจออยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ย เส้นมันสั้นๆอยู่ในรูตรงนี้ครับเล็กๆเอง เราจะงานงัดเข้าร่องตรงนี้ครับเนี่ย งัดเข้าร่องตรงนี้ แล้วก็ดันไปครับ ระหว่างการงัดเราจะใช้ไขควงธรรมดาไม่ได้ เราต้องใช้ท่อหด ที่เรามีอยู่ ใช้ท่อหดที่เรามีอยู่ครับ สุบเข้าไปในไขควงแบน ครับ ผมจะทำการสุบนะครับ รอแป๊บนึงนะครับผมจะทำการสุบ เข้าไป ไขควงแบน สุบเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะทำการงัด เพื่อจะเอาทองแดงออกมาต่อครับผม ผมจะงัดแล้วนะครับ แต่เราต้องดูเส้นทองแดงข้างในด้วยว่ามีเส้นทองแดง ตรงร่องนี้หรือเปล่า ถ้าเรางัดไปมันจะหลุดจะขาดหรือเปล่าเราต้องสังเกตอยู่ตรงร่องนี้ครับเนี่ย ถ้างัดไปแล้วถ้าโดนทองแดงขาดเราก็จะงานเข้าอีก เราก็จะต่ออีกมันก็จะเป็นการติดต่อยากเพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มงานให้เรา ถ้าไม่มีทองแดงปุ๊บเราเอาไขควงงัดเข้าไปได้เลยครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการงัดแล้วนะครับ งัดเบาๆครับไม่ต้องงัดแรง งัดได้พอประมาณแล้วก็เห็นเส้นทองแดงก็ค่อยดึงออกมาครับโอเคครับเดี๋ยวผมงัดก่อนนะครับ นี่นะ งัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะดึงเส้นทองแดงออกมานะครับ เส้นเล็กๆเส้นเดียวครับที่ขาดอยู่ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะทำการดึงออกมานะครับ ต้องใช้ไขควงแบนครับในการคีบออกดึงออกมาครับ นี่ เจอแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับเจอแล้วครับเนี่ย นี่ดึงออกมาจากนี้แล้วครับเนี่ย นี่เส้นทองแดงอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย นี่ดึงออกมาแล้วครับเนี่ย โอ้ครับ ก็เป็นว่าเราเจอเส้นทองแดง2เส้นแล้วอีกเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ มันเล็กมากครับอาจจะมองเห็นหรือไม่เห็น นี้ต้องใช้แว่นขยายนะครับเนี่ย อีกตัวหนึ่งเส้นนี้ อันนี้เมื่อกี้ที่เรางัดออกมาครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงมือผมเนี่ยครับเนี่ยแปลว่าเราได้สองเส้นนี้แล้ว มันจะมาทำการต่อนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เราต้องขูดเอาคัตเตอร์ขูดปลายครับ เพื่อจะให้ทองแดงมันลอกตรงปลายลอกออกมา เพื่อที่จะทำการต่อ เชื่อมบัดกรีได้ ถ้าเราไม่ขูดมันจะเชื่อมไม่ได้ครับผม ต้องเอาคัตเตอร์ขูด ในคัตเตอร์อย่างนี้ ใบคัตเตอร์ขูดนะครับ ใบคัตเตอร์ขูดตรงนี้ครับเนี่ยขูดตรงปลายเนี่ย ทั้งสองฝั่งนะครับ ปลายนี้ด้วยขูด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 ไปเรื่อยๆให้เห็น ถึงทองแดงไม่ต้องขูดยาวมากขูด สั้นๆพอประมาณที่เราจะต่อครับขูดไปเรื่อยๆครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการขูดก่อนนะครับ ทำการขูดเสร็จแล้ว เส้นทองแดงที่หลุดขาดก็น่าจะเป็น เส้นทองแดงที่หลุดขาด เส้นทองแดงที่หลุดขาดน่าจะเป็นเส้นที่เราหาอยู่เมื่อกี้ครับ เป็นสาย จะมีสองเส้น เป็นสายสีดำครับ เป็นสายสีดำ แล้วก็สายสีแดงดำเนี่ยจะเป็นเกียร์1ครับ แดงเนี่ยจะเป็นเกียร์2อันนี้มอเตอร์18นะครับ พัดลมฮาตาริมอเตอร์18ครับผม โอเคครับผมกำลังจะทำการเชื่อม ปลายทองแดงเพื่อที่จะมาเชื่อมต่อเข้ากับแผงวงจร เกียร์ 1กับเกียร์3สีดำเกียร์1สีแดงเกียร์3โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาทำการต่อทองแดงนะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ ถ้ามีคนมาทำตาม ถ้าเราหัดต่อทองแดงอยู่เป็นช่างขึ้นมาใหม่ ถ้าเราหัดต่อแล้ว ถ้าเราทำได้ครับ เราก็จะเป็นช่างที่ประสบความสำเร็จ ในการ ไล่ทองแดง หรือว่าหาเส้นทองแดงเจอครับผม เราต้องหัดทำบ่อยๆครับผม จะได้เก่ง จะได้ชิน ผมก็จะมาทำการ ล็อก cable tie ตรงอะไรที่มี ตรงที่มีหัวสีขาวๆเนี่ยครับ เขาเรียก thermofuse ครับผม เดี๋ยวผมจะมารัดตรงนี้ ก่อนเป็นอันดับแรกครับ เอา cable tie รัด ตรง ให้มันอยู่นิ่งๆ เพื่อที่จะเชื่อมง่ายๆครับผม ส่วนเส้นทองแดง เราก็ดึง เส้นออกมา ข้างนอกเพื่อที่จะต่อให้ง่าย นี่เส้นนี้ก็ดึงออกมาไว้ฝั่งนี้ อีกเส้นหนึ่งก็ดึงออกมาไว้ฝั่งนี้ครับ จะมี2เส้น ที่เราหาเจอครับผม โอเคนะครับ ผมจะทำการรัดทองแดงก่อนนะครับ เราต้องดูร่องตรงนี้ เวลารัดทองแดง ว่ามีเส้นทองแดงโผล่ออกมาไหม หรือมันตึงหรือเปล่า แต่ถ้าเรารัดไปแล้วมันตึง มันก็จะขาดได้ ไอ้ที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับ โอเคครับผม มาทำการรัดเลยนะครับ ครับ ผมรัดแล้วครับเนี่ย รัดแล้วครับ เรียบร้อย ทำการรัดแล้วครับ โอเค ดึงให้แน่นๆครับผม ดึงให้แน่นๆครับ อันนี้มอเตอร์ 18 นะครับ พัดลม ฮาตาริครับผม ที่พังแล้ว ที่ทองแดงขาดแล้ว เราเอามาทำ ไล่ทองแดงเชื่อมต่อใหม่ ให้ ครบวงจรเพื่อที่จะ มอเตอร์ที่จะทำงานได้ เอาไปใช้งานได้ปกติครับผม ครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม จะต่อทองแดง 2เส้นนี้ ต่อทองแดงเข้ากับเกียร์ 3 กับเกียร์ 1 อย่างละเส้นครับผม เส้นนี้อยู่ใกล้ก็เชื่อมเข้าตรงนี้เลยครับ เกียร์ 3 เลยเนี่ย ปลายทองแดงเชื่อมเข้าเกียร์ 3 ไปเลยครับ เส้นนี้อยู่ใกล้ๆ ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังทำการเชื่อมบัดกรี เชื่อมบัดกรีเข้ากับเส้นทองแดงครับ เชื่อมบัดกรีเท่ากับเส้นทองแดง